หน่วย โลกเราน่าอยู่
Climate change วันนั้น ฉันเห็นมันน่ากลัวเหลือทน กองขยะเอ่อล้นก๊าซพิษบนทั่วท้องนภา การผลิตไม่นั้นสร้าง CO2 ในพริบตา มา reuse เถิดนะ นั่นคือนำกลับมาใช้ใหม่ พายุแดดลมฝน นั้นเวียนวนเกิดผิดฤดู อยากให้เธอรู้ โลกที่อยู่ร้อนขึ้นทุกครา ตอนไปซื้อของใช้ แค่พกแก้วกล่องข้าวถุงผ้า มา reuse เถิดนะหันมาดูแลโลกเรา Climate change วันนั้น ฉันเห็นมันน่ากลัวเหลือทน กองขยะเอ่อล้นก๊าซพิษบนทั่วท้องนภา การผลิตไม่นั้นสร้าง CO2 ในพริบตา มา reuse เถิดนะ นั่นคือนำกลับมาใช้ใหม่ พายุแดดลมฝนนั้นเวียนวนเกิดผิดฤดู อยากให้เธอรู้ โลกที่อยู่ร้อนขึ้นทุกครา ตอนไปซื้อของใช้ แค่พกแก้วกล่องข้าวถุงผ้า มา reuse เถิดนะหันมาดูแลโลกเรา
อย่าฟังแล้วผ่านหู อย่าดูและไม่เห็นมาช่วยกันดูแลโลกของเราให้น่าอยู่กันนะคะ เด็กๆ ได้ฟังเพลงเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของเราแล้วใช่ไหมคะ กิจกรรมมอบหมายในสัปดาห์นี้ คุณครูอยากให้เด็กๆทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้หรือรดน้ำต้นไม้ แล้วถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่ม ให้เพื่อนๆ แล้วก็คุณครูได้ชื่นชมกันนะคะ อย่าลืมช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม คัดแยกขยะตั้งแต่อยู่ต้นทางที่บ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย